ไซส์ใหญ่ XXL ก็ราคานี้เลยนะฮะ 280
แม่แหม่มว่าอยากเห็นน้องๆ ปี 9 แล้วตื่นเต้นปะนะ
นั่นแหละก็คือเราก็เตรียมไว้เลี้ยงลูกน้องนี่แหละครับ ทุกคนก็คือคนที่เพิ่นฮักแล้วก็เพิ่นฮักแล้วก็เพิ่นแบบบริสุทธิ์ใจ เพิ่นสิบ่ได้มีข้อสงสัยแล้วก็มีเงื่อนไขอิหยังดอก เพราะว่าคือเราก็คือคนที่สะดวกอะเนาะ คนที่สะดวก คนที่สะดวกรอบนี้ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เราถ้ายังรักกันอยู่ มันก็ต้องมีรอบต่อๆ ไปที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แดนเซอร์ชายปีนี้งานดีค่ะ ว่าซั่น
ไผล่ะ
เบิ่งแต่พ่อมันโลด เบิ่งแต่พ่อกับแม่มันโลด อย่าส่งลิงก์ให้กันนะทุกคน บางคนแบบซื้อคนเดียวแต่ส่งลิงก์ให้เพื่อนๆ คือบางครั้ง คือก็รู้แหละ บางเทื่อก็ฮู้แหละ แต่ว่าก็ เออ ก็เอา ถ้าเพิ่นบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง ให้เพิ่นเข้าไปจั่งซี้นะ บางเทื่อ แต่ผมรอบนี้ก็บอกแบบแอดมินเช็คดูดีๆ หน่อย เพราะว่ามันก็จะมีคนแบบชอบส่งลิงก์ต่อให้กัน แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่ม ถ้าเราไม่เช็คดีๆ ไม่มีสลิปเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนกับมาเอาเปรียบพวกเราไง เอาเปรียบคนที่จ่ายเงินน่ะ
เล็กๆ น้อยๆ ก็อย่าเอาเปรียบกันทุกคน มันจะติดเป็นนิสัย
มันจะหยาม
มันสิหยามแล้วมัน บัดนี้มัน
อันนั้นหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ อันนั้น
อันหยัง
โอ้ย
เจ้าของ โอ้ ป๊าด หนูจองมิวพะนะ
พรุ่งนี้พ่อแม่ได้เจอน้องแฝดแล้วครับผม ขึ้นเวทีกี่โมงครับ
4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มครับผม วันนี้ขึ้น 4 ทุ่มครับ ใครที่มาไม่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุด
ที่สำคัญ ได้นะ อย่าลืมกดติดตามเพจนะคะ ของพวกเรา เพราะว่ามันจะมีคิวงานอยู่ในนั้น คือแบบสามารถวางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้เลยนะคะ ว่ามีโอกาสจะไปเจอกันที่นู่นนี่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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนมากเวลาของคอนเสิร์ตมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ได้ระบุไว้ในเพจนะคะ
ไม่ได้ระบุไว้ในภาพ แต่บางทีก็อาจจะโพสต์เป็นแคปชั่น
ใช่
แจ้งอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันแต่ละงานมันมีการเปลี่ยนแปลงครับ โดยเฉพาะบางครั้งอย่างเช่น งานที่มีศิลปินหลายหลายคนหลายเบอร์เนี่ย เวลามันอาจสิบ่คงที่ ก็เลยไม่ได้ใส่เวลาไว้ในรูปโปสเตอร์เหมือนเดิม แต่อาจจะใส่ไว้ที่แคปชั่นครับ คือถ้าใส่ที่แคปชั่นมันสามารถแก้ได้